สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การจัดอันดับอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็น One Piece ครับ กับการจัดอันดับตัวละคร One Piece นั่นเอง ใครจะเป็นโนหนึ่งนะครับ มาดูกันเลยนะว่าตัวละครไหนผมรักที่สุด แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันสุ่มมาให้ผมด้วยว่ามันจะเอาตัวไหนมาให้นะในตอนท้าย ก็ดูกันไปกับการประทะกันของตัวละครครั้งนี้นะครับว่าใครจะเป็นโนหนึ่งนะ ผมจะเอารอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วกันนะ เริ่มเลยดีกว่าฮะ <laughs> อันนี้ใครอ่ะ อ้าว ชนะบายอะดิ มิสเตอร์ทรีอ่ะไปเลยไป ไอไอเทียน อ้าวชนะบายเฉย อ้าวชนะบายอีกแล้ว ดากอน อ้าวชนะบายรัวๆเลย อะไรเนี่ยทำไมมันชนะบายรัวๆเลยอ่ะ อันนี้ใครอะถามจริงอันเนี้ยไอตรงโล่งๆเนี่ยใครเนี่ย เออเอาไปโบอาชนะบายอีกแล้ว ผมคงต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ เรามาลอง หกสิบสี่ไหมเออหกสิบสี่ดีกว่า ลองดูกันว่า หกสิบสี่ จะมีชนะบายไหมอ้าวไม่มีเว้ยอ้าวแต่มาถึงแม่ง ให้คิดหนักเลยเหรอวีวี่กับลูฟี่ครับเออแม้ว่าสองคนนี้จะเคยต่อยกันก็เถอะ <laughs> แต่ว่าเราก็เข้าใจเหตุผลนะเอาตรงนะในใจผมอะเราก็ต้องชอบตัวเอกอีกกันอยู่แล้วแหละแต่ว่าองค์หญิงวีวี่อะในฐานะที่เป็นผู้ชายคนหนึ่งอะโอ้โหช่วยไม่ได้ว่ะไปลูฟี่ <laughs> แม่งเอ้ยโอ้โห อะไรอ่ะเล่นงี้เลยเหรอกอดอูซบกับโลโลโนอาโซโรเอาแล้วนักล่าโจรสลัดกับกอดอูซบของเราผู้ที่กำลังทำให้เรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงเอายังไงดีนี่อุ้ยอันนี้เลือกยากอ่ะโหทำไมรอบนี้รอบหกสิบสี่ในรอบสามสิบสองทีมมันดูยากจังวะคือผมชอบทั้งสองตัวละครเลยเว้ยแต่ถ้าเรื่องของความที่แบบอ่ะชอบตัวไหนมากกว่าโซโลครับ <laughs> ก็ชอบโซโลมากกว่าแหละโอ้กาลูกับวินสโมกเอาไงดีพ่อของซันจิเอาไปเลยผมไม่ชอบอ่ะผมชอบกาลูมากกว่าพ่อของซันจิมันนิสัยไม่ดีครับกาลูน่ารักกว่านะมี moment น่ารักอุ้ยอันนี้ก็ยากว่ะอาโอคิหรือคูซันกับเบนแบ็กแมนเอาแล้วโหนี่ยากเหมือนกันว่ะเอาตรงนะผมชอบทั้งคู่อุ้ยทำไมมันยากจังวะผุยเหงื่อตกเลยแม่งโอ้ยคิดหนักอันนี้คิดหนักจริงเอาไงดีวะคูซันผมก็ชอบอ่ะพลังมันน้ำแข็งอ่ะผมชอบตัวละครที่มีพลังน้ำแข็งด้วยไงเป็นแบ็กแมนก็เท่โดยเฉพาะในภาคมารินฟอร์ดอ่ะโอ้โหตายแล้วโดยเฉพาะตอนที่หนึ่งด้วยที่มันใช้ปืนในการตบพวกโจรภูเขาอ่ะโอ้โหอันนั้นก็ชอบอ่ะแล้วการดีไซน์อ่ะเท่ทั้งคู่เลยเว้ยเป็นแบ็กแมนก็เท่อาโอคิก็มาจากดาราดังของญี่ปุ่นเอาไงดีวะอ่ะมาผมว่าผมมี moment ที่เยอะเกี่ยวกับอาโอคิมากกว่าผมมี moment ที่ประทับใจในอาโอคิมากกว่าละกันนะแม้เอาตรงๆผมก็ชอบเป็นแบ็กแมนเหมือนกันแต่เนี้ยพลเรือโทเกตาสึเอายังไงดีวะเอาตรงนะผมชอบพลเรือโทมากกว่าโดนซาโบอัด <laughs> โดนกรงเล็บมังกรของซาโบอัด โอ้โห อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะ ไอ้นี่ก็โดนอูซบเล่นงานนะจุ๊บ แล้วก็ยุสทัสกับตันคิดนะ one hit one kill โดยแชงส์ไม่พอโดนไคโดตบมาอีก โอ้เป็นตัวที่โดนตบเยอะมาก เอาแล้วไปไปคิด ชอบมึงมากกว่าวะ <laughs> อุ้ย อุ้ย ไม่ต้องเลือก อันเนี้ยไม่ต้องเลือกเลย ผมเกลียดซีซ่าว่ะ ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบซีซ่าแต่ว่าพลังแม่งเท่นะ พลังมันเท่แล้วมันโหดด้วย แต่แม่งอยู่กับผู้ใช้ผู้ใช้แม่งใช้ผิด มันใช้ไม่ค่อยเก่งแล้วกัน มันก็เก่งแหละ มันสามารถดูดออกซิเจนได้ แต่ว่าการพลิกแพลงพลังอะไรต่างๆ ผมว่าซีซ่ามันไม่ใช่สายต่อสู้ด้วยไง มันก็เลยแบบ โอ้โห เสียดายพลังว่ะ แล้วก็ผมไม่ชอบเลยแม่งแม่งแย่มากนิสัยไม่ดี เอาละดอลลี่ แหมภาคปัจจุบันก็มีบทด้วยนะในเอเคสเอาไป ไปเลยดอลลี่ มอมู เบลามี่ ผมชอบเบลามี่มากกว่านะ แม้ว่ามอมูจะน่าจดจำในเรื่องที่โดนลูฟี่อัดกับพวกซันจิอัด และเป็น moment ที่ฮามาก <laughs> ชอบนะ แล้วแถมยังได้เจอมันในภาคเกาะเงือกอีก ผมชอบเบลามี่มากกว่า ไอ้นี่พัฒนาการตัวละครมันดีกว่า โอ้โหแฟรงกี้ โทษว่ะ มาเจอผิดคนแล้วเว้ย ไปเลยคุณโคลาซอน โอ้โหอันนี้ อันนี้สุดยอด story โคลาซอนแม่งสุดยอดมากเสียดายอ่ะ เอ้ย สโมเกอร์กับโมเน่ เอาตรงนะ ผมขอพูดเหมือนตอนที่ ลูฟี่กับวีวีเจอกันแล้วกัน ผมจะพูดว่าในฐานะชายฉกรรจ์คนหนึ่งนะ ผมก็ชอบนะครับ สาวมีปีก <laughs> story นางก็เศร้าด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เศร้านะ เศร้านะ และเป็น story ที่ดีด้วย น่าสนใจด้วย แต่ว่าโทษทีว่ะนายเอ่อเธอมาเจอผิดคนน่ะ ไปสโมเกอร์ ไปเลยครับ มัจจุราชขาวสโมกโอ้โหซันจิ ต่อให้เราชอบนายมากแค่ไหนนะ แต่ว่าเราก็ชอบนายกว่าอยู่ดี <laughs> เอาตรงนะผมเป็นคนชอบตัวละครสี่จักรพรรดิมาก ทุกตัวออกแบบมาเท่มาก แต่ซันจิมันเท่กว่า ไอคิวม้วนผมทองเนี่ยนะ เท่กว่าครับ นิสัยก็หล่อ แถมยังเป็นตัวแบกของทีมด้วย แล้วท่าแม่งอย่างเท่เลยครับ ใช้ชื่ออาหารใช้ภาษาฝรั่งเศส โอ้โห ชอบอะ ไม่ชอบได้ไงล่ะ มิสเตอร์ซีโร่ครอคโคไดอดีตเจ็ดเทพโจรสลัด ซึ่งตอนนี้ก็เป็นสี่จักรพรรดิแต่ในเงา ส่วนดากอนเหรอ เอาตรงผมก็ชอบดากอนนะ แต่ว่าในเรื่องของ airtime ผมว่าครอคโคไดโอเคกว่า แล้วก็ moment โอเคกว่า แล้วก็การเจริญเติบโตการพัฒนาผมว่าครอคโคไดดูดีกว่า นั่นแหละเรายังไม่ได้เห็นอะไรจากดากอนมากครับ แต่ว่าภาคหลังๆ เราคงได้เห็นแล้วล่ะ มันเริ่มเข้าสู่จุดสุดท้ายแล้ว ไปมิสเตอร์ซีโร่แถมการดีไซน์มันเท่ด้วยไงมิสเตอร์ครอคโคไดอ่ะ แต่ข้อเสียคือทีมแอนิเมชันเขา ทำออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่โดยเฉพาะตอนที่เขาสูบบุหรี่นะมีไฟแช็กอยู่ๆไอ้มือตะขอมันกลายเป็นมือจริงๆ อะไรวะเนี่ยลูกี้กับบลูกผมชอบไอ้นี่เหมือนกันนะ แต่ผมชอบบลูกมากกว่าวะ <laughs> ซาโบกับอาลอง ผมเกลียดอาลองนิสัยไม่ดี แต่ว่า พอได้ดู story แล้วก็เข้าใจนะว่าตัวอาลองเขาทำเพื่อเผ่าของเขานะ แต่ว่าเขาก็มีอคติกับมนุษย์ที่เยอะเกินไปอยู่ดี แต่ว่าซาโบเนี่ย story ซึ้งกว่า และการเราได้เห็นการพัฒนาของตัวละคร การเติบโตของตัวละคร แบบย่อๆ ภายในแค่ไม่กี่ตอนได้ดีมากๆ แล้วไม่ใช่แค่นั้น ตอนโผล่มาในเดโรซาโคตรเท่เท่เลยยิ่งท่อแป๊บเนี่ย โอ้โห อาวุธแม่งอะไรวะเนี่ยนะที่เป็นแค่แค่ท่อแป๊บธรรมดา แต่โคตรเท่ เอาไปเลย <laughs> โอ้โห บาซิลฮอว์คินกับนิโคโรบิน ไปเถอะไป ไม่ต้องพูดเยอะเลย ถึงแม้ว่าผมจะชอบพลังของฮอว์คินนะ แต่ว่าโรบินสวยกว่า <laughs> มาเจลแลนกับบากี้ อุ้ย เป็นคู่ที่ไม่ค่อยสูสีเท่าไหร่ ถ้าบากี้เจออูซบเนี่ย อันนี้สูสี แต่ว่า ผมให้บากี้ว่ะ แม้ว่าผมจะชอบพลังของมาเจลแลนนะ มันเป็นพลังที่โกงมากๆ แล้วก็ถ้าไฮด้าแม่งสุดจัดจริงๆ แต่ว่าบากี้เรามี moment ที่มากกว่า แล้วก็มีพัฒนาการตัวละครที่ค่อนข้าง ฮาๆดี แต่ว่ามาเจลแลนใน mini story ก็น่าสนใจนะครับเอเนลกับชิกิส่วนตัวนะ ถ้าในแอนิเมชันผมไม่ชอบชิกิเลยแอนิเมชันใน The Movie ทำออกมาได้ในภาคในภาค Strong World ทำออกมาได้แบบ ไม่ผ่านอย่างแรงนะครับชิกิมันไม่ควรที่จะแพ้ลูฟี่ง่ายๆดิวะ พลังก็โกงด้วย แต่มันไม่ควรจะแพ้ไง เพราะงั้นเอาตรงก็อดเอเนลเท่กว่า <laughs> สรุปสั้นๆก็อดเอเนลเท่กว่า แม้ว่าผมจะเกลียดนิสัยมันก็ตามแต่ว่าความเท่ยกให้ก็อดเอเนลมิสเตอร์ทรีเจอกับอาคายุทเอ้ยอาคายนุขอโทษว่ามิสเตอร์ทรีเอ่อแม้ว่าเราจะชอบความเปิ่น แล้วก็พลังของนาย แต่ว่าถึงผมจะเกลียดอาคายนุแค่ไหน แต่ว่าพลังและการดีไซน์มันเท่ครับ เขาใช้คนจากประวัติศาสตร์ ดาราจากประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นมาเลยนะ นายก็ต้องแพ้อยู่แล้วสิ โอ้โหชอปเปอร์กับอาวิด้าแม้ว่าอาวิด้านะครับจะเป็นตัวละครที่การพัฒนาตัวละครนะครับน่ากลัวมากๆ เพราะว่าจากป้าองค์สามโคกเนี่ยกลายเป็นคนที่สวยมากๆคนหนึ่งเนี่ยมันเกินคาดผมมากๆครับชอปเปอร์ก็น่ารักอะ moment ชอปเปอร์มันเศร้า story ก็เศร้า โดยเฉพาะ scene ที่จากลากับอ้าวชื่ออะไรวะ กับด็อกเตอร์นั่นแหละ เออ นั่นแหละที่ชอปเปอร์เนี่ย ออกไปเป็นโจรสลัดกับลูฟี่อ่ะ โอ้โห scene นั้นอ่ะ ที่ยิงต้นซากุระ โอ้โห โคตรดี แต่ว่าอาวิด้าก็สวยวะ เอาไงดีวะ เอ้ย ไปไปชอปเปอร์ story นายดีกว่า แล้วก็ตัวละครนายน่ารัก น่ารัก โอ้โห เจ็ดเทพโจรสลัดสองตัวเจอกัน เอาแล้วแถมในมารีนฟอร์ดก็ ไอ้แจ็คโคโมเรียก็โดนโดฟามิงโกเล่นงาน พร้อมกับแปซิฟิสต้าด้วย เอาไงดีวะเนี่ยเกโคโมเรียผมก็ชอบนะ แต่ว่าผมชอบร่างกระเทียมอ่ะก็ร่างอ้วนๆแบบนี้นี่แหละ แต่ว่าร่างผอมๆผมไม่ชอบอะขาแม่งลีบชิบหายเลย <laughs> แล้วก็ดาบ ดาบที่เขาใช้ก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้หายไปไหนแล้วเสียดายนะตอนที่ปะทะไคโดอะ story ตอนที่ปะทะไคโดก็อยากเห็นอยากดูมาก แต่ว่าไม่ได้เห็นไม่ได้อ่านไม่ได้ดู เสียดายมากครับ ส่วนโดฟามิงโกตัวละครเท่ เท่พลังก็เท่ การหัวเราะก็เท่พนักพากก็เท่อีก โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ยโดฟามิงโกอ่ะเอาตรงนะ ผมไม่ชอบนิสัยครับแกโคโมเรียก็พอๆกัน แต่ว่าในเรื่องของบทบาทอ่ะเก็กโคโมเรียได้ไปต่อเว้ย แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าหลังจากนี้อาจารย์โอดาจะเล่าเก็กโคโมเรียต่อยังไง เพราะเพโรนามาที่อาจิเนลสึแล้วไง เพื่อมาเอาเก็กโคโมเรียไป แต่ผมก็ไม่ชอบมันอยู่ดีว่ะ <laughs> ก็สุดท้ายก็มาชอบโจ๊กเกอร์ของเราอยู่ดีนะ อับซาลอมกับเมาโก้นกอมตะ ผมว่าผมชอบอับซาลอนไหมก็ผมเฉยๆกับอับซาลอนมากกว่า แต่ว่าพลังแม่งอ่าเป็นความฝันของเราชายฉกรรจ์จริงๆนะ เออโดยเฉพาะซันจิเนี่ยอยากได้พลังนี้มาก เรื่องของการดีไซน์ผมไม่ให้ผ่านว่ะ ไม่ผ่านครับ ไปมาโก้มาโก้เท่กว่า story ดีกว่า แล้วก็ มาช่วยพวกลูฟี่ใน ศึกล้มไคโดด้วย ส่วนอันนี้หรอพลเรือเอกกับโบรกี้เอาตรงมันก็เลือกไม่ยากหรอกครับ <laughs> มันก็เลือกไม่ยากหรอกครับ แต่ว่าผมก็ชอบโบกี้นะ โอ้โห อุ้ยอันนี้เลือกยากโบอาแฮนค็อกก็ waifu ของผมนะ แล้วผมชอบมากกว่านามิอีกซิลเวอร์เลลี่ก็เท่ ยิ่งตอนหนุ่มนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยแม่งเท่ชิบหาย สเกลพลังก็โหด ดูดิการออกแบบเลลี่แม่งเท่มากอะ่ะโบอาแฮนค็อกเขาสวยสวย เอาไงดีวะ แม่งเลือกยากแหละ story โบอาแฮนค็อกก็ดี อันนี้ก็การผจญภัยในตอนย้อนหลังกับโรเจอร์ก็ดี เอาไงดีวะทั้งคู่โอ้ยากอ่ะ อันนี้ยากสำหรับผมมันยากมาก แต่ถ้าเป็นคนอื่นๆอ่ะ คงเลือกเลลี่ แต่ถ้าเป็นชายฉกรรจ์คงเลือกโบอา ตอนเนี้ยความรู้สึกของชายฉกรรจ์กับความรู้สึกเท่ที่มีต่อเลลี่เนี่ยมันตีกันอยู่ครับ ผมเลยไม่รู้ว่าจะเอาใครดี คิดหนักมากเลยตอนเนี้ย ผมก็อยากจะได้โบอาแฮนค็อกให้เข้ารอบนะ เลลี่ก็อยากให้เข้ารอบเหมือนกัน แต่ทำไมมันมาเจอกันเร็วจังวะ โอ้ย เฮ้ยกำกืน ไปเลลี่ แม่งเอ้ย เอ็มพอริโออีวานคอฟกับซุลคิวมีฮอคโอ้โหนักดาบอันดับหนึ่งของโลกกับเอ่อหนึ่งในแกนนำนักปฏิวัติ และยังเป็นคนที่มี story น่าสนใจแถมโผล่มาใน story ย้อนอดีตของคูมาอีกเอาตรงนะอีวานคอฟผมก็ชอบ แต่ผมชอบมีฮอคมากกว่าว่ะ อันเนี้ยอันนี้คิดหนักเหมือนกัน เพราะว่า คิซารุก็จากดาราดัง แถมพลังก็เท่ นิสัยก็โอ้โหน่าน่าติดตาม เป็นตัวละครที่มีเสน่ห์ ในภาคเอเคสเราก็ได้เห็นนิสัยของเขาอีก ได้เห็นตัวตนของเขาอีก ว่าเขาเสียใจแค่ไหนกับการกระทำที่ตัวเองเนี่ยได้ทำกับเวก้าพัง โอ้โห แต่ว่า ผมชอบ story คูมามากกว่าว่ะ แม่งเศร้าชิบหาย ตอนอ่านนี่น้ำตาแทบตกเลยนะ คุณพ่อยอดเยี่ยมแห่งโลกอนิเมะคนหนึ่งเลยแหละ เอาไงดีวะ ลิงเหลืองกับหมีใหญ่ เอาไงดีหมีใหญ่ หมี เออ กับคุณหมีผู้แสนอบอุ่น เออ ต้องพูดงี้ดีกว่า มันมันดู อันนั้นมันดูไม่ดี ลิงเหลืองกับหมีผู้แสนอบอุ่น เอาไงดีวะทำไมต้องมาเจอกันด้วยวะ เร็วเกินไปแล้วทำไมเขาเปิดมาเดือดจังวะ มันไม่ไปเดือดท้ายๆว่ามาเดือดอะไรต้นๆวะเนี่ย แม่งอะไปคุมะโอ้ยเสียดาย โอ้โห แม่งเดือดต่อเลยว่ะ หนวดดำผมก็ชอบแต่ผมไม่ชอบดีไซน์เฉย หนวดขาวก็เท่ ดีไซน์ผมก็ชอบ เอาไงดีวะสองตัวนี้ โดยเฉพาะหนวดขาวในตอนปะทะกับโรเจอร์นี่โคตรดี ส่วนหนวดดำนี่พลังก็โกงโกงแล้วก็เป็นพลังที่ถ้าอยู่ในเกมนะ ผมอยากได้พลังหนวดดำมาก เพราะผมเองก็ชอบพลังความมืดเหมือนกัน คิดหนักเลย แต่ดีไซน์มึงแย่มากโดยเฉพาะไอ้ขนเนี่ยเกลียดชิบหายเลย แต่ว่าในเรื่องของความนิสัย character ความ real นะไอ้นี่คือโจรสลัดคนหนึ่งเลยที่ real มากๆ และดูสมเป็นโจรสลัดที่สุดแล้วในโลกวันพีซเอ้ย โอยาชิกับคุโรฮิเงะเอาไงดีวะอ่ะไปหนวดดำเข้ารอบไป โอ้ยนี่ไม่ต้องคิดเลยไป <laughs> ไอ้วันทูจังเกิลเนี่ยไปไปไปไหนก็ไปไปจินเบกับโอ้โหเซเฟอร์จินเบกับเซเฟอร์หรือเซโตโอ้ยนี่ก็ยากอะเนี่ย แต่ผมชอบจินเบมากกว่าว่ะทำไมมันเดือดจังอะเอาไปครับ <laughs> โอ้ยไดมอนด์โจสกับลาบูนไอ้นี่ story ก็เศร้าเศร้าไปลาบูน <laughs> โอเคทำไมมันออกมาแบบนี้ แล้วทำไมมันต้องมาเจอกับแชงค์หรอเอ้ยเจอผิดคนแล้วหรอ โอ้โหสี่จักรพรรดิผมแดง ไปไปไป ผมชอบแชงมากกว่านะ โดยเฉพาะท่าเทวาอาสันนะ โอ้โห บาโทโลมิโอกับกราฟ บาโทโลมิโอมันก็มี story ของมัน แต่ว่าในเรื่องของ story ผมว่ากราฟดีกว่า ไอ้หงอนไก่กับพลเรือโทกราฟเนี่ยวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือที่ตอนนี้กลายเป็นนักโทษของหนวดดำเนี่ย ไปไปไปกราฟ โอ้โหรอบ สิบหก ทีมมันก็เดือดนะเนี่ย เอาโคลาซอนมาเจอกับโซโล บ้ามาเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว เอาไงดีวะ แต่ถ้าให้เลือกผมก็ต้องโซโลอยู่แล้วป่ะ เท่กว่า โคลาซอนมันเศร้าอ่ะ โอ้โห เจอกันว่ะ ไปแข่งแล้วกัน เบลามี่กับคารูโอเคไป เบลามี่ไป <laughs> จินเบกับโรบินเหรอ จะว่าไปผมไม่เห็นนามิเลยว่ะ โรบิน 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 ก็ต้องโรบินเหรอไหมยูสทัสกับตันคิดกับมาเชลดีทีช โอ้โห ไม่ยากครับ ส่วนบรูคกับชอปเปอร์สองคนนี้ก็มี moment ที่ดีต่อกัน และค่อนข้างตบมุกโบบะและฮาดี แต่ว่าชอปเปอร์ครับ มานโก้ผู้สามารถรับมือกับคิงและควีนได้ กับมิสเตอร์คอกโคไดมิสเตอร์ซีโร่ของเรา ผมก็ต้องมิสเตอร์ซีโร่อยู่แล้วไหมผมชอบการดีไซน์ของคอกโคไดมากกว่านะ แล้วก็ในเรื่องของ story และการพัฒนาการเติบโต ผมว่าคอกโคไดโอเคกว่า ส่วนอันนี้คู่กับเจอกันครับ มันก็คิดไม่ยากหรอก แต่เอาตรงผมก็อยากให้สโมเกอร์เข้ารอบนะ แต่ให้ลูฟี่ไปก่อนแล้วกัน โอ้โห เอเนลกับอาโอคิอุ้ยทำไมมันเดือดจังวะ เอาไปอาโอคิ แม่ อันนี้ก็ไม่ต้องคิดมากครับ ไปเลยครับซินเวอร์เลลี่ โอ้โห บากี้กับซาโบ <laughs> มาเจอกันจนได้ โอ้ยตายแล้ว คืออยากให้ซาโบเข้ารอบครับ แต่ผมก็ชอบบากี้นะ เอาไปไปไป ความในใจส่วนตัวผมผมชอบซาโบมากกว่าว่ะ โอ้โหเอสกับโดฟามิงโกไปเลยครับโดฟามิงโกจริงๆผมรักเอสมากแต่เอาโดฟามิงโกดีกว่าซันจิกับมีฮอคโหเดือดจังวะ นี่คิดหนักอยู่ แต่ว่าก็ไม่หนักมาก เมื่อเทียบกับตัวอื่นแล้ว เอาไปซันจิ โอ้โห story เศร้าทั้งคู่ ราบูนกับคูมะ โอ้ยแต่เอาคูมะดีกว่า แม่งเอ้ย ลูกน้องกับหัวหน้าเจอกันเอง อิโชกับพลเรือโท ไปพลเรือเอกไปเลย <laughs> อ้าวเพิ่งเลือกเอง โอ้โห เอาไงดีวะ คือเรารู้จักลูฟี่กันดีอยู่แล้วเว้ย ไม่ว่าจะ story หรือร่างต่างๆ พลังที่เขามี ไม่ว่าจะเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ฟิฟของเขานะ <laughs> นั่นแหละ เราได้เห็น story ของเขามากมาย เราได้รู้ character ของเขาเขาเราได้รู้จักเขาอยู่แล้วแหละ แต่ฟูจิโทระเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดเผยอะไรมากครับ เรายังอยากที่จะรู้อยู่ เป็นตัวละครลึกลับที่ story ค่อนข้างน้อย แต่เขาออกแบบมาจากดาราท่านหนึ่งเลยนะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยในเรื่องของความเท่นะ ลูฟี่เท่กว่า แต่ผมอยากให้อิโชเข้ารอบครับนะ เพราะว่าเอาตรงตัวเอกผมเห็นมาบ่อยแล้ว เขาก็ได้คูมาเนี่ย อันนี้กูคิดหนักแล้วของตัวนี้เจอกัน โอ้ยตายแล้วชอบทั้งคู่ด้วย โอ้ย แต่คูมาไปครับ <laughs> story โอเคกว่า แล้วก็ในเรื่องของการดีไซน์ แม้ว่าคอคไดจะเท่กว่า แต่ว่าในเรื่องของ story ผมชอบคูมามากกว่า แชงกับซันจิโอ้ยแม่งเท่ทั้งคู่เลยว่ะ โอ้ยตายแล้วไปแชงไปคูซันกับเบลามี่ไม่ต้องคิดเยอะ ไปเลยคูซัน โอ้โห หนวดดำกับกราฟ อยากเห็นคู่นี้ปะทะกันจริงๆนะ แต่ว่าคงไม่ได้มีโอกาสแล้วล่ะ เพราะว่ากราฟก็โดนจับไปแล้ว ส่วนตัวเอากราฟดีกว่านะ แม้ว่าผมชอบหนวดดำนะ แต่ผมชอบกราฟมากกว่าซาโบกับชอปเปอร์ ผมเอาซาโบครับ ผมชอบซาโบมากกว่าโดฟามิงโกกับเลลี่ โอ้ยนี่ไม่ต้องคิดเยอะเลย เลลี่ดีครับ อุ้ย <laughs> อุ้ยคู่จิ้นแห่งโลกอนิเมะที่ไม่ว่าใครก็จิ้นกัน แต่ผมไม่ได้จิ้น คู่นี้เหรอ โอ้ยตายแล้วเดือดนะเนี่ยโอ้ยตายแล้วโอ้ต้องโซโลโซโลแล้วแหละ แต่ถ้าผมเป็นชายฉกรรจ์ผมคงเลือกโรบินแหละผมก็เป็นชายฉกรรจ์นะ จริงๆอยากเลือกโรบินนะ แต่ว่าโซโลดีกว่า แต่อันเนี้ยโอ้โหมันเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆแล้วเหงื่อตกเลยไปโซโลเอาโซโลดีกว่า โอ้โหกราฟกับอุมะคูมาครับเลลี่กับซาโบ เลลี่ครับ อันนี้ผมจะพยายามไม่คิดอะไรเยอะละไปแชงลูกศิษย์อาจารย์เจอกัน แชงครับ เลือกลูกศิษย์ดิแชงเท่กว่าคูมะกับโซโลไปโซโลถึงแม้ว่าคูมะจะ story ดีกว่าแต่ในเรื่องของความชอบส่วนตัวโซโลโอเคกว่า แต่อันเนี้ยรอบสุดท้ายแล้วหนึ่งหนึ่งแล้วสี่จักรพรรดิกับ มือขวาของสี่จักรพรรดิ อย่างโซโลฮาคิราชันทั้งคู่ แต่ว่าฮาคิของแชงรุนแรงกว่า เรื่องของฝีมือผมว่าแชงเหนือกว่า แต่ว่าโซโลยังสามารถพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้เอาไงดีวะ ชอบแม่งทั้งคู่ด้วยสิโหคิดหนักนะเนี่ย ผมว่าผมให้แชงดีกว่าว่ะ ผมให้แชงดีกว่า เพราะยังไงสุดท้ายผมก็ชอบแชงมากกว่าอยู่ดีนะ แม่งเอ้ยเดือดจังวะ ไหนผมขอดูหน่อยดีว่าคนส่วนใหญ่เขาเลือกอะไรกัน อ๋อลูฟี่โนหนึ่งเลยนี่ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้อะไรขนาดนั้นนะ แต่ก็ถือว่าเป็นแฟนละกัน ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะก็สนับสนุนวันพีซถูกลิขสิทธิ์มาโดยตลอด ส่วนของคุณตัวละครไหนคืออันดับหนึ่งของคุณครับ ส่วนตัวผมแชงนะ แต่ว่าผมเองก็อยากรู้ของพวกคุณเหมือนกันนะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ ส่วนวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ Adios ครับ